สบาย
สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้ว
มาเลย
มาแล้ว โอ้ยเนาะ
มาแล้วโอ้ก็ไปตลาดโคตามาเนาะ
อ่า <laughs> ก็แม่นเนาะ
ตลาดอยู่ไกลเด้
โอ้ได้ยังนี่
ลงบ้าน ลงบ้านพร้อม
ฮะ
ฮะ
ได้ยังนี่
โอ้ได้หลายหลายแนวอยู่ว่าที่แกงกระดูกหมูซี่โครงหมูใส่บักตุ้นแบบนี้ ตลาดอยู่ไกลตลาดอยู่ไกลลงบ้าน
อ่าได้ ผักได้หยังเบิ่งนี่ผัก
เออผักผักผักกระไรแนวอยู่ครับอยู่ในถังเราก็มี
อืม
เอออยู่นี่มีผักกาด กับผักหอมผักซี่กับเมียงละต้นผักกาดเมียงละเพิ่นเอิ้นน่ะ
นะ
หยองๆนะ
อืม
ฮะผักกาดเนี่ยเหรอ
ผักกาดหยอง
ผักกาดหยองบ่
<laughs> ผักกาดหอม
ผักกาดหอมบ่
อืม
โอ้ต้นหอมคืออัวเด้อเนาะ
อ่ะพบกันอีกแล้วครับกับ
อันนี้พริกอันนี้พริกยี่สิบ
อืม
เออเออเอาเอาให้เพิ่นเบิ่งนะขอ
บาท
กับ
ติดตามเครื่อง
ฝาแฝด
บ่ได้กินข้าวง่ายดิ
อืม ฝาแฝดคู่นี้นะครับ
อันนี้อันนี้มะเขือ
ไอ
บ่มีบักฮุ่งเหรอเนาะว่าสิ
ฝาแฝด สมัยสองร้อยปีที่แล้วนะครับ
อันนี้ อันนี้อะไรนี่
ได้มาเจอกันนะครับ
ปูอันนี้อะไร
บักนาว
บักนาวเออบักนาว
แม่นว่าบักสมบ่ตัว
นี่
ว่าบักสมบ่
ไหน
นั่นแหละ
พบกันนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันนะครับในแต่ละวันในแต่ละมื้อนะครับของพ่อครัว
มาอีกแล้ว
นะครับพ่อครัวหัวป่าหรือหัวอะไรก็แล้วแต่
เออ
ใครจะว่าหัวอะไรก็ว่าไป
แล้วแต่เจ้าสิว่าเออ
อ่า บ่ได้ว่าเด้
เออ
ว่าซาน
หัวสาเขาว่าเป็นหยังอะไรก็เขียน
<laughs> เฮ้ยตำอีกแล้ว หมักตำหมักตำ อืม
ตามคือเก่า
เออตำไปให้ไปแล้วบัด
เอา เบิ่งเด้อเบิ่ง ต้มกระดูกหมูครับ
เอา
มื้อนี้
อันนั่นว่าฟานแม่บัก
นี่ครับ
ฟักอะ เอาฟักแหม่
สนใจแล้วมั้ง
คู่แฝด
ใส่
มหัศจรรย์นะครับ คู่แฝดมหัศจรรย์นะครับมาเจอกัน
มาใส่เมื่อไรมันสิเบิดเลย
มาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับจะบรรลัยหรือว่าจะอยู่หรือว่าจะไปครับ
กินข้าวนี่ไล่ขากันออมหน้าแล้วบาดกินข้าวแล้วแล้วเออ
<laughs>
ไล่ขากันออมหน้าแล้วบาด
อ่า เมื่อเช้าก็ไปซื้อกับข้าวพร้อมกันนะครับเพิ่งกลับมานี่ อ่า
มันกับเราติดมือพังหน่อย โอ้เปล่า
แสบแสบคือเก่าป่ะครับ
แสบ
ฮะ
ฟักฟัก
คือเก่าครับแสบคือเก่า
ฟัก
อ่า
ฟัก
คือเก่าครับคือเก่า
คือเก่า
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า ครับพี่น้อง
ตัดครึ่งนะตัดตัดครึ่งนี่ เออเอาเอาครึ่งเดียวพอเออ
<laughs> โอ้เมื่อคืนนี่หนาวขนาดเลยเนาะหนาวป่ะ
โอ้เย็นเย็นเย็น
เย็นไม่หนาวใช่ไหม
เออมันเย็นมันมาหนาว
<laughs>
สี่ผืนแล้วว่าห่มได้หนารถดำอ่ะ
โอ้ยเนาะ เอาเปรียบแท
ขนลุมลุ่มลุมลุ่มอ้ยู่ในหันแล้วยังคือเก่าอยู่
เอาเปรียบ หมู่กันแท้ ผ้าห่มสี่พื้น อ่าอ่ารอติดตามชมครับเดี๋ยวสิแซบบ่แซบก็ฮู้ ต้มกระดูกหมูใส่ ฟักฟัก บอก
ใส่ผักฟัก
บักฟักฟักฟัก <laughs> ฟัก
ฟักผัก
น้ำพริกจิ้มผักน้ำสิ ก็ดีเด้ แซ่บแซ่บ ปลาทูย่างสิหรืออะไรหรือว่ายัง
โอ้โหมันขึ้นย่างมาวุ่นอ่ะย่างอยู่นะ ย่างวอเมาขึ้น ไม่ตะเมา
คั่วตำพริกสดแซ่บอยู่ นี่ครับ แซ่บแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> จังไรจะเลย
จ้างกูอย่างเงี้ย
อ๋อมาเด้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 อ
มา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 
<laughs> มาแล้วครับ ฝุ่นตลบเลย <laughs> เมื่อกี้ <laughs> อ่ะแซ่บป่ะ
มามาแซ่บแซ่บ่
แซ่บแซ บคือเก่า
โอ้
เย็นเย็นเย็น
เย็นแล้ว
อ่ะ
สลับโอม
เอาลงมากินนี่เย็นแล้ว
แซ่บแซ่บ นี่ผักคือเก่าครับ ปนคือเก่าแต่ต้ม
ต้มมันไหม
ต้มไหมครับ
<laughs>
ต้มไหม นี่ต้มกระดูกหมู เอามาเอา ทักทายท่านผู้ชมก่อน
ครับ
ครับเลยว่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อตัวกินข้าวเด้อวางสิตัว
อ่า อ่าอ่าสองแฟนครับ
กินข้าวกินข้าว
เออ
สองแฝดสยาม
อยากกินข้าวแล้วแล้วขับรถไล่กันงานฆ่ากันหน้าแล้วแล่นไล่กันมาไว้ดอกมวย
อืม มาพบมาพ่อกัน
แซ่บคือเก่า
เคยเมียนเปียงนะ
อืม
เดิมเคยเมียนเปียงนะมู
เสวนากัน อืม
โอ้เย็น
แซ่บคือเก่าครับ
ผักแต่เรากินย่ำได้กระแสบเนาะทั้งแสบทั้งขม
อืม
เดี๋ยว
โอ้
นั่งดี ล้างสวยเลยนะ
อืม เดินไปดู
กินหมูดอกไว้มันหมดก่อน เย็นบ่
เย็น เอาเลยตัดผมเลย
หืม
ตัดผม
อืม ซื้อวีมาหรือเปล่า
บ่ว่าท่านใด
อืมลืมบอก แซ่บป่ะน้ำเมา
แซ่บแซ่บคือเก่า
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เย็น
เนาะ
อืมเย็น
สลัดผักสลัดอันนี้นะ คืออื่น ผักกาดหยอง
ไปยังกับผักออร์แกนิกบ่
เนี่ย
สลัดสลัด นี่ นี่นะ
โอ้
สลัดสลัดสลัด
แต่แล้วน้ำมันออกอ่ะ
อืม หูจักบ่ สลัดสลัดสลัด <laughs> แต่มองงงเลย
หาตะกาศว่าไงเนี่ย
พระเอกของเรานะครับวันนี้ ใส่เสื้อ
แดงกับดำแล้ว
แขนยาว
อืม
เหมือนกัน สังเกตดูดีครับทรงผมเหมือนกัน เสื้อยาวเหมือนกัน
อืม
แต่กางเกงขาสั้นกับขายาว อืม
ใบจานด้วยมันในใบจาน <laughs> มันได้สามจาน แซ่บ
โอ้ประทันตะเมาแล้ว พักก่อน ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
ว้าว
บายบาย
แอด <laughs>
เอา ลูกงัว
ผู้บ่าวผมยาวด้วยครับทางนี้
สูตรสูตร สูตรคือเก่า
สูตรคือเก่าครับ
เอ่อโสดข้ามปี
อืม